ยินดีด้วย ยินดีด้วยกับคุณหมอ เรายังรอ เรายังรอไม่ไปไหน ความสำเร็จ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล ก้าวต่อไปสู่เป้าหมายของพวกเรา พวกเรารักฤทธิ์นะ เย้
ยัง
มีอะไรจะพูดไหม มีอะไรจะพูด
ไม่ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ ไปด้านไหนดีเนี่ย
หมุนหมุนหมุน
ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ที่มาวันนี้นะครับก็จริงๆก็ขอโทษด้วยที่แบบว่าอาจจะเข้าไปข้างในกันไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผู้ปกครองก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันก็แออัดมีแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาก็รอนานเนาะก็ได้เห็นนิดเดียวเองนะครับแต่ต่อไปก็จะได้เห็นชุดนี้บ่อยแล้วแหละเออ
ไม่นาน
นะก็ ขอบคุณมากจริงๆก็ต่อไปก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเวลาเวลาว่างจะจะน้อยลงนะครับก็ เสาร์อาทิตย์ก็ ก็จะไม่มีวันหยุดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้อง ปัญหาใหญ่สุดคือเข้าเวรตั้งแต่เอ้ยมาลาวอร์ดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับก็ไม่รู้จะตื่นทันไหม นะฮะก็แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์พวกวันสงกรานต์วันปีใหม่อันนี้ต้องรอลุ้นตามตารางเรียนว่าจะได้หยุดไหมก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้หยุดอะไรอย่างนี้นะครับก็แต่ถ้ามีเวลาก็จะพยายามไป ไปทำไปทำงานไป หาเรื่องไปเจอให้ได้ นะครับก็ตอนนี้ก็มีแอบงุ้งงิ้งงุ้งงิบอยู่ แต่ยังบอกไม่ได้ก็ขอรออะไร confirm confirm ก่อนละกันนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ไม่ จะไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับถ้าถ้าทุกคนไม่ไปก่อนนะ
ไม่ไป ไม่ไป
ครับก็ใครป่วยก็มาเข้าโรงพยาบาลที่นะ
ค่ารถด้วย ขอค่ารถด้วย
โอ้ โอ้ย ก็เดินทางมาไกลก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ จ้ะ จ้ะเพราะตอนนี้พี่ไม่ได้เป็นคนจ่ายค่ารักษา เดี๋ยวรอเปิดคลินิกก่อน ครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เย้ ดีใจด้วยนะ
นะ น่ารักอ่ะ ครับยินดีด้วยกับตัวเองเหมือนกันครับ ครับ ไปไปอย่างนี้
ไปเลย